สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เพจเรือนไม้งามนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการก่อสร้างบ้าน 5.5 คูณ 5.5 เมตรนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับลูกค้าออกแบบให้มาเป็น คล้ายๆกับห้องพระนะครับ นี่นะครับตัวนี้ตัวระเบียงนะครับ จุดที่วางจะอยู่หลังบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมงานกำลังนำตัวบ้านเข้าไปนะครับ เส้นทาง สามารถวิ่งได้รอบบ้านนะครับแต่ถือว่า แคบนะครับสำหรับ รถที่บรรทุกบ้านนะครับตอนนี้ทีมงานกำลัง พิจารณาทางเข้าอยู่นะครับว่าต้องแก้ไขจุดไหนบ้างนะครับเดี๋ยว พอถึงตอนลงประกอบเดี๋ยวผม ค่อยพาท่านผู้ชมไปดูตอนประกอบอีกทีครับผมและตอนนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงสี รอบสุดท้ายนะครับผม โดยรวม ก็เรียบร้อยครับผมเช็คทุกอย่างแล้วนะครับทั้งระบบไฟแล้วก็หน้าต่างนะครับเช็คให้หมดแล้ว หลังนี้นะครับราคาอยู่ที่ 240,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้แจ้งคุณลูกค้าก่อนว่าใช้รถ2คันนะครับ ส่วนที่1คือตัวระเบียงนะครับส่วนที่2คือ ตัวบ้านนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็เข้าไปดูที่ ช่องเรือนไม้งามบ้านเรือนไทยนะครับแล้วก็เป็นเพจนะครับชื่อเดียวกัน แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อ 081-048-3889 082-106-1282 นะครับ ทั้ง2เบอร์สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผม